สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ วันนี้นะคะเราเอาบอนสุดแปลกที่เขาเจอในป่านะคะ จากน้องป้อมนะคะ อยู่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ น้องเขาไปเจอมานะคะ แล้วก็ได้ส่งคลิปมาให้เรานะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะว่าเป็นบอนชนิดไหนค่ะ
ก่อนจะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ
นี่ค่ะเห็นไหมคะ บอนสีนะคะที่ไปเจอในป่านะคะ จากน้องป้อมค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ น้องเขาอยู่อำเภอไชยาค่ะ น้องเขาได้ไปเจอมาแล้วก็ได้เอามาโพสต์ขายนะคะ เราก็เลยจับจองไว้ก็เลยให้น้องเขาถ่ายวิดีโอมาให้เพื่อนๆชมค่ะ เห็นว่าบอนชนิดนี้แปลกดีนะคะ ฟาร์มคุณแม่เป่งก็ไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะ ก็ก้านกระดูกเขาจะสีแดงนะคะ ก็จะมีลายจุดสีเขียวอ่อนนะคะ ใบเขาจะสีเขียวเข้มเชียวค่ะ สวยมากนะคะ ใบก็จะมันวาวน่าดูเลยนะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราก็จะเอามาทำการขยายพันธุ์ที่ฟาร์มคุณแม่เป่งของเรานะคะ ขอแบ่งน้องเขาค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ บอนชนิดนี้เนี่ยเขาแอบเหมือนบอนสีเสือพานนะคะ อาจจะไปแอบผสมกันตอนไหนเราก็ไม่รู้นะคะเนี่ย เพราะว่าคล้ายๆกันมากเลยค่ะเพื่อนๆ คือหน้าตาเขาอะดูสวยแบบ สง่ามากๆค่ะ น่าเอาจะน่าจะเอาไปจัดแจกันสวยๆได้ดีเลยนะคะ อันนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนรักบอนนะคะ เราคิดว่าทุกคนต้องรักบอนชนิดนี้แน่ๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ทราบว่าบอนชนิดนี้มีอยู่ที่ไหนแล้วก็เขาชื่ออะไรช่วยเม้นบอกเราใต้คลิปหน่อยนะคะ เราอยากทราบมากๆค่ะ รู้สึกหลงรักบอนชนิดนี้มากๆเลยค่ะ ก็นะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดทราบว่าบอนชนิดนี้นะคะ ชื่อว่าอะไรนะคะ แล้วก็เขามีที่ไหนอีกนะคะ ช่วยคอมเมนต์ไว้ให้ฟาร์มคุณแม่เป่งด้วยนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ฟาร์มคุณแม่เป่งได้เห็นนะคะ ว่ามีบอนสวยๆแบบนี้เกิดขึ้นตามธรรมชาติด้วยนะคะ น้องป้อมก็ ส่งมาให้เลย ขอให้น้องป้อมส่งคลิปมานะคะ แล้วก็น้องป้อมนะคะ เธอจะทำ ช่อง YouTube ค่ะ เพราะว่า น้องเขาเนี่ยเป็น คนที่ทำไม้ด่างอยู่แล้วนะคะ ก็ทำบอนสีอยู่แล้ว แต่ยังไม่ได้ทำช่อง YouTube นะคะ แต่ว่าเร็วๆนี้ค่ะ น้องเขาจะมีช่องแล้วก็มีบอนสวยๆให้พวกเราชมกันนะคะ ฟาร์มคุณแม่เป่งหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ เพราะว่า บอนตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่สำหรับฟาร์มคุณแม่เป่งค่ะ เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ จึงรู้สึกตื่นเต้นและอยากให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ ก็ขอขอบคุณน้องป้อมนะคะ จังจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ที่ได้ส่งคลิปนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ถ้าไม่ได้น้องป้อมนะคะ ก็จะไม่มีคลิปสวยๆแบบนี้ค่ะ ถ้าน้องป้อมเปิดช่อง YouTube เมื่อไหร่นะคะ พวกเราอย่าลืมไป ติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการปลูกบอนสีสวยๆของพวกเรานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ